โอ้โห บรรยากาศยามเช้าของน้าเล็ก เช้าวันศุกร์ฮะ สบายสบาย พามาชมสวนมะละกอของเทพมิตร หลังแฟลตหกเนี่ย ดูฮะ ลูกมะละกอเพียบเลย อร่อยฮะต้นนี้ มะละกอฮอลแลนด์ฮะ สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์นะ ตื่นเช้ามาก็เนี่ยแหละ กาแฟสักแก้ว สบายสบาย วันนี้ก็ถือว่าอุณหภูมิมันสูงอยู่นะ เช้ามา ยี่สิบแปด องศาสัตหีบเนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ลมนิ่งๆนี่ก็เดินไปเดินมาเหงื่อออกเลยนะ อ่ะเช้านี้พาชมสวนมะละกอกันหน่อย นะสวนของ เทพมิตรปลูกอยู่ที่ ริมคลองเนี่ยนะ มุมสะพานเนี่ย นี่ฮะ บรรยากาศแบบนี้เลยเช้าเช้า ตรงนี้ก็ เป็นมะละกอต้นใหญ่ นะที่ให้ผลผลิตแล้วนะต้นใหญ่ต้นสูงแล้ว นะ ก็ยังดกอยู่นะ ลูกยัง ดกอยู่เหมือนเดิม นะ ส่วน เหล่านี้ก็คือ มะละกอที่ ปลูกใหม่นะ หวังว่า จะได้มา ทดแทนต้นนี้นะ ซึ่งน้าเล็กก็เคยปลูกแล้วแต่ว่า ล้มเหลวทุกทีนะพอ ต้นได้ขนาดนี้ก็ ใบเหลืองยอดเหลือง เรียบร้อยนะ ถือว่าปลูกยากนะ ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกกันแล้วนะ นี่ อีกไม่นานก็น่าจะได้กินนะ ดินตรงนี้เนี่ยเดิมทีเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นดินถมนะ เนี่ย ดินถมเพื่อที่จะสร้างตึกเนี่ย ดินแข็งมาก นะ จอบสับเนี่ย ต้องหยอดน้ำแล้วก็สับไว้แล้วก็หยอดน้ำค้างคืนแล้วก็ วันรุ่งขึ้นก็มาสับต่อขุดต่อ เนี่ย จะปลูกกล้วยเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยขุดกันสักสามสี่วัน นะ แต่ตอนนี้ ดินนี่ สับดังฉวบฉวบเลย เพราะว่า มีการบำรุงดินดีนะโดยใช้พวกเนี่ย ใบไม้ต่างๆนะ เอามา คลุมดินแล้วก็ พอฝนตกมาก็ พรวนดินนะสับเอาดินลงไปอยู่ใน ข้างล่างนะ ทำมาหลายปีนะถึง ได้ดินที่แบบสับแบบฉวบๆนะไม่ใช่ว่า ทำปีสองปีนะ นี่แหละ การที่เราจะได้ สวนผลไม้นะ สวนผักสวนอะไรสวนกล้วยอะไรเงี้ย มันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความใจเย็นในการปรับปรุงดิน นะ เทพมิตรทำมาเนี่ยถือว่าสุดยอดเลย อ่ะสำหรับเช้านี้ก็พามาจิบกาแฟชม มุมสวนเล็กๆนะปลูกมะละกอนะ ก็ถือว่า สวยงามคิดว่าได้กินแน่นอนนะ เนี่ยเหมือน รุ่นพี่นะที่ปลูกไว้เป็นตัวอย่าง